Toyota Revo Rocco นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ Rocco นะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอล 50 มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานนะครับ ตัวนี้จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถ เชสซีนะครับ ตัวนี้หมดไม่มีการเจาะนะครับ มีตามเกลียวด้านล่างกัน ball mount คอมีสปริงกันคายนะครับของหัวบอล มีชุดปลั๊กไฟ7 พินติดตามสัญญาณไฟรถนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟพามาติดรถนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Revo Rocco นะครับ ชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ โอเคขอบคุณครับสำหรับการรับชม